กิจกรรม Ley Line Overflow กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผม และนี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของ patch 3.7 ครับ 7 วันต่อจากนี้อย่าพลาดแม้แต่วันเดียว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับ กับตัวของ Ley Line Overflow เนาะเงินแล้วก็ใบอัพตัวละครคูณ 2 นะครับผมโดยให้เพื่อนๆเนี่ยลง 3 ครั้งต่อวันครับ จะลงของเมืองอะไรก็ได้ครับผม เพื่อนๆมาที่ Ley Line นะครับผมแล้วก็ทำการกำจัด monster เหมือนปกติเลยครับ กำจัดศัตรูเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดรับ Ley Line โดยการรับนะครับก็อย่าลืมเก็บตัวของ Original Resin เนี่ยมารับ 60 ต่อวันด้วยนะครับ เราจะลงได้ 3 ครั้งต่อวันเนาะอย่างน้อยนะครับหาใบอัพตัวละครหรือว่าเงินเก็บเอาไว้นะครับตลอด 7 วันนี้อย่าพลาดกันนะครับผม ผมลงครั้งที่ 2 นะครับผม แล้วก็ลงครั้งสุดท้ายครับผมก็มาแลกรับอย่างนี้ครับผมครบ3ครั้งเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่หน้ากิจกรรมกันสักหน่อยนะครับผมว่าโอเควันนี้ลงครบแล้วอย่างน้อย 60 เรซินต่อวันมาลงเก็บกันไว้นะเอาไว้อัพตัวละครจากฝั่งฟอนเทนก็ได้นะครับจะเอาเขากำลังจะเข้ามารัวๆแล้วครับผม7วันนี้อย่าพลาดกิจกรรมนี้กันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP ด้วย ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้เนาะเติมผ่าน UID ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะ คลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.